สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับใครถามไม่รู้แต่หนูอยากเล่า ใน EP นี้ก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์ ตัดต้นไม้ถางหญ้าข้างทางนะครับ ในบริเวณนี้มีพุ่มของต้นข่อยขึ้นเยอะมาก จึงได้ทำการใช้คีมตัด โดยวิธีการก้มลงไปตัด ให้โล่งนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือ เมื่อตัดจนโล่งแล้ว พอจะเห็นพื้นได้บ้าง ปรากฏว่าเจองูกะปะซุ่มอยู่เป็นกองเลยครับ ขดตัวม้วนกลมเท่ากับแผ่นซีดีประมาณนั้นนะครับ สีดำเลย คือถ้ามันฉกกัดขึ้นมาก็ถึงมือผมแน่นอน โชคดีที่มันไม่ได้ทำอะไร มันแค่ตั้งหัวขึ้นมา ผมก็ตกใจแล้วก็รีบผลักออกจากจุดเกิดเหตุ แล้วก็ใช้ไม้เขี่ยมันออกไปนะครับ ให้ไปพ้นทาง ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยและไม่ประมาท และพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ